มาดูหยอกปิง
เตะเลยลูกเตะเลยครับ
หยอกปิง มาดูหยอกปิงปิงปิงอ่ะเอาปืน เห็นไหมมาไปกันเลย ไปเย้ ปืน ปิง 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 คุณครูจะตายร่วงหนูเหรอ
ไม่เอาครับเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งครับลูกเล่นเล่นไปตามปกติลูกมาเร็ว มาเร็วนี่นี่นี่ปุริมปุริมเต็มเลยลูกเต็มเลยลูกโป่งเต็มเลยลูก ดูน้องดูน้องให้น้องเดินมา เดี๋ยวก่อนสิลูกถอยก่อนสิ หนูไปเล่นกับน้องสิหนูจะได้อยู่ในกล้องด้วยลูก ยืนห่างๆนิดนึง อ่ะปุริมนั่งเตะเลยเตะบอลเลยนั่งนั่งเตะบอลเตะบอลให้ป้าดูสิอ่ะเตะบอลให้ป้าดู เตะเลยเตะเลยเตะอ่ะเตะ เตะเลยเตะเตะเลย <laughs> เตะเลยเตะบอลเลยเตะเตะ เตะเตะเลยอ้าวต้นกล้าครับหนูอย่าวิ่งผ่านอย่างนั้นลูก หนูเอาบอลให้น้องหน่อยน้องจะเตะบอล เร็วน้องจะเตะบอลหนูไปเก็บบอลให้น้องเตะหน่อยเลยน้อง
อ้าวไหนต้นกล้าอยู่ไหน
ต้นกล้ามาอยู่หลังกล้องแล้วมันจะเห็นที่ไหนล่ะลูก นั่งลงสิลูกนั่งลงครับ ปุริมนั่งลงก่อนลูกแล้ว
หนูก็นั่งเดินเตะ
ก็หนูจะได้เตะบอลใช่น้องนั่งลงน้องเก่งมากแล้วน้องก็เตะบอล เดี๋ยวป้าเอาบอลให้หนูนะเอาโป่งให้หนูนะหนูเตะเลยนะ เตะเลยนะสองคนแข่งกันเตะเลยนะ เตะเลยลูกเตะเลย นั่งลงแล้วเตะเลยลูกเตะเลยลูกนั้นอ่ะนั่น มันมาใกล้แล้วเตะเลยเอาขาเตะเลยลูกเอาขาเตะ ขาเตะเลยนั่นเตะมาเลยเตะเลยเตะเตะนั่นนั่นนั่น <laughs> เก่งจังเลยลูกเตะเลยเหรอ ต้นกล้าเอาโป่งมาให้น้องสิ น้องจะเตะละมันบินมาหาหนูแล้วลูกมันบินมาหาหนูแล้วลูก นั่งไว้นั่งไว้ตรงนั้นเดี๋ยวป้าเอาให้
บินได้ไหมบินได้ไหม
นั่งไว้ลูกนั่งไว้ครับ
บินได้ไหม
เตะเลยนั่นนั่นเอาขาแกว่งแกว่งเตะเลย
บินได้ไหม บินได้ไหม
เตะเลยเตะเลยเตะ
บินได้ไหม
จับจับ
บินได้ไหม
จับจับเล่นจับเล่นลูกจับเล่นเลยจับเล่นเลย
บินได้ไหม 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 บินได้ไหมบินได้ไหม บินได้ไหม ได้ไหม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  ได้ไหม ได้
ลูก ปุริมครับหนูไปนั่งนู้นสิลูก ไปเอาเร็วโป่งโป่งเต็มเลยไปเอาโป่งเต็มเลยลูกไม่ต้องขึ้นไปครับลูก ไปเอาโป่งเลยโป่งเต็มเลยโป่งเต็มเลยลูกโป่งเต็มเลยเร็ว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  เร็วเอาโป่งเต็มเลย
มาเตะต่อ
ไหนครับโป่งโป่งเต็มเลยลูกข้างบนเหรอไม่ต้องขึ้นไม่ต้องขึ้น
ไอ้ตั้ม
โน่นไปเอาโป่งโป่ง แล้วโป่งเต็มเลยลูกไปเอาลุกขึ้นยืนลุกขึ้นยืนไปเอาเลยลุกขึ้นยืนครับลุกขึ้นยืนแล้วเดินลูกอ่ะเดินเอาโป่งเลยโป่งเต็มเลย
เห็นไหมหนูเชียร์ที่หนูก็ยับ เกี่ยวไหม เป็นเกี่ยว
ต้นกล้าเอาลงมาให้น้องสิลูก
แกน่ะ มัน ลูกกับคืน น้องหนูไปก่อน
ไหนอะลูกไหนไปเอาโป่งให้ป้าสิลูกไปเอาโป่งมาให้ป้าสิ อยู่ไหนครับลูกโป่งอะนี่นี่นี่ข้างล่างข้างล่างปุริมหันหลังไปลูกหันหลังไปปุริมหันหลังไปครับลูกนี่นี่นี่เต็มเลย นี่นี่นี่
เห็นไหมหนูเตะความหน้าหนูเลย ยิงเกา
ถ่ายรูปหล่อๆเหรอลูก ไหนนั่งดีๆนั่งดีๆก่อนนั่งลงดีๆนั่งลงดีๆ อ่ะลงดีๆลงดีๆเออหล่อจังเลยใครเนี่ยใครเนี่ย ใครเนี่ยอ่ะลง
อะไรอ่ะ
เออแล้วจับโป่งจับโป่ง น่า ยิ้มใหญ่เลยลูกยิ้มสิยิ้มสิ ยิ้มยิ้มหวานคนไหนเก่งยิ้มหวานเลยลูก ปะปะปะ อ่ะ เอาโป่งโป่งให้หนู ไปเอาไปไล่เอาลูกโป่งมาเลย ไปไล่เอาลูกโป่งมาเลยลูก ไหนโป่งสีเหลืองอยู่ไหนลูก ต้นกล้าเอาโป่งให้น้องหน่อยสิลูก
มาของ หนู
ไหนยิ้มหวานให้ป้าสิลูก ไหนคนเก่งยิ้มหวานสิสองคนชูนิ้วชูนิ้วยิ้มหวานหล่อมากเลย อ่ะเตะบอลอีกทีนึงลูกเตะบอลส่งท้ายต้นกล้าครับอย่าเตะให้น้องเตะสิลูกน้องจะเตะบอลส่งท้ายแล้ว อ่ะเตะบอลให้ป๊าป๊าดูนะเออเตะเลยนั่น เตะบอลเลยอ่ะเตะเลยเตะเลยเตะเลย เตะเลย
วิ่งมาหาอีกได้ไหม
เตะเลยลูกเตะเลยเตะบอล ต้นกล้าครับบอกว่าให้น้องเตะหนูอย่าเพิ่งเตะสิลูก
เก็บ เนี่ยอะไรแกงหมาหู
จับบ่ลูกจับบ่จับ
ตับจี เขาเคยเลยสิ
อ่ะหันหน้ายิ้มหวานอีกกับป้าอีกทีหนึ่งลูก ต้นกล้าเอ้ยไม่ใช่ ปุริมครับหันหน้ามายิ้มหวานกับป้าอีกรอบหนึ่งสิลูก ไหนยิ้มหวานกับป้าสิ ยิ้มหวานกับป้าหน่อยเลยลูกไหนปุริมครับปุริมยิ้มหวานเลยยิ้มหวานเลยหวานมาก